ตัวสบาย อื้อหือไป โอ้โห มี happy happy หายใจเข้า อื้อหือ เดี๋ยวสุดท้าย ตุ๊บโอ้ยแข็ง
อืม
โอ้ย
อืม อืมหายอีกแล้ว
โอ้ยสบาย
อืม อืม คนไข้ happy เลย
ถูกใจนะคะถูกใจ shake hand
อืม
อืม
นี่คือความ happy
อืม
อือหือมีอีก อืม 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 หมดเรียว เบาขึ้นนะพี่ อืมพี่ขอคำมา
เข้ามาค่ะ ทำได้ไหมคะ เย้ โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ